สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกข่าวดีผู้สูงอายุที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2508 และเป็นผู้ได้รับสิทธิผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายน 2568 จะได้รับเงินเพิ่ม 100-800 บาท ดูรายละเอียดตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเรา ข่าวจากเพจ Facebook ของกรมบัญชีกลาง ได้มีการประชาสัมพันธ์พร้อมจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในงบประมาณปี 2568 ตามเงื่อนไขดังนี้สำหรับผู้ที่เกิดก่อน 1 กุมภาพันธ์ 2508 ได้รับสิทธิ์จำนวน 8 เดือนนะคะ เดือนละ 100 บาท จึงได้รับเงินทั้งหมด 800 บาทสำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2508 จะได้รับสิทธิ์จำนวน 7 เดือนเป็นเงิน 700 บาท คนที่เกิดตั้งแต่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2508 จะได้รับสิทธิ์จำนวน 6 เดือนเป็นเงิน 600 บาท คนที่เกิดตั้งแต่ 1 ถึง 30 เมษายน 2508 จะได้รับสิทธิ์ 5 เดือนเป็นเงิน 500 บาท คนที่เกิดตั้งแต่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2508 จะได้รับสิทธิ์ 4 เดือนเป็นเงิน 400 บาท คนที่เกิดตั้งแต่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2508 จะได้รับสิทธิ์ 3 เดือนเป็นเงิน 300 บาท คนที่เกิดตั้งแต่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2508 จะได้รับสิทธิ์ 2 เดือนเป็นเงิน 200 บาท และคนที่เกิดตั้งแต่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2508 จะได้รับสิทธิ์ 1 เดือน 100 บาท กำหนดการโอนเงินนะคะ จะแบ่งเป็น 3 รอบ ช่องทางการรับเงินนะคะ 1 ก็คือเป็นบัญชีเงินฝากที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งทำหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น หรือบัญชีผู้ที่ได้รับสิทธิ์อะค่ะมีการผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารแล้ว โดยรอบแรกจะโอนเงินวันที่ 16 กันยายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2496 รอบที่ 2 วันที่ 17 กันยายน 2568 เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2496 ถึง 31 ธันวาคม 2502 และรอบที่ 3 นะคะสำหรับคนเกิดตั้งแต่ 1 มกราคม 2503 ถึง 31 สิงหาคม 2508 ถ้าใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ให้รีบไปผูกนะคะ แต่ถ้าเราผูกพร้อมเพย์ไม่ทันรอบที่เขาโอนเงิน เขาก็จะมีรอบเก็บตกอีก 3 ครั้งนะคะ ครั้งที่ 1 จะเป็นวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ครั้งที่ 2 วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 และครั้งที่ 3 วันที่ 24 ธันวาคม 2568 กรณีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการที่ไม่สามารถไปผูกพร้อมเพย์ได้ด้วยตัวเอง ให้ยื่นหนังสือให้ความยินยอม โอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น โดยยื่นได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัด ใครที่ได้ฟังคลิปแล้ว มีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะคะ หรือใครที่ผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยังไม่ได้ผูกคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ